สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ตอนนี้เลยเขาคิดถึงเราไหมนะคะ ตอนนี้เลยเขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราในแนวแบบเจ็บปวดทรมาน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่ง แล้วเขาก็รู้สึกเจ็บปวดทรมานมากๆ คิดถึงมากๆเลย คิดถึงที่สุด แต่ take action อะไรไม่ได้ ไม่เข้าใจกัน ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่มีทางออกในความสัมพันธ์นี้ ได้แต่แอบส่องแอบมองนะคะ ถามว่าตอนนี้เลยเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณมากค่ะ มากจนแบบทรมาน มีทั้งสี่ดาบ มีทั้งสิบดาบ มีทั้งห้าดาบ คิดถึงแบบทรมาน แถมยังมีแปดถ้วยอีกนะคะ แปดถ้วยหมายถึงว่ามันห่างกันไป เก้าเหรียญก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ เจ็ดเหรียญก็แบบคิดถึงสุดๆค่ะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ยังหาทางไม่ได้ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ เขา ขออนุญาตไม่สุภาพนะคะ เขาโคตรคิดถึงคุณเลยค่ะ